สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย วันนี้เราจะมาเบิ่งพืชมงคลพี่น้องพืชมงคล เป็นต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็เอิ้นกล้วยพืชมงคลมันแต่ชื่อมันก็อีกชื่อหนึ่งชื่อกล้วยเทพพนมพี่น้อง กล้วยเทพพนมเป็นกล้วยเทพมงคล ปลูกไว้ประจำบ้านประจำเรือนประจำสวน เป็นพืชมงคลพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน ว่าเป็นหน่วยเป็นหวีแบบใดพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งแต่ต้นสูงอยู่พี่น้องต้นมันสูง นี่แหละพี่น้องนี่ เป็นกล้วยพืชมงคลพี่น้องเป็นหวีแบบนี้แหละพี่น้องหวีของเขาจะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมันเป็นหวีหน่วยติดติดกันเลยหน่วยหวีติดติดกัน มันเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้องเป็นหวีของเขาชื่อมันก็เอิ้นชื่อกล้วยเทพมงคลเทพพนมพี่น้องกล้วยเทพพนม ผมก็บ่เคยเห็นดอกพี่น้องป๋าก็บ่เคยเห็น แต่ว่าดูแล้วก็บ่เคยเห็นอีหลีก็เลย ลองมาทำคลิปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเคยมีบ่พี่น้องแถวบ้านแบบนี้ล่ะพี่น้องกล้วยชื่อมันเทพมงคลพี่น้องต้นกล้วยเขาสูงพี่น้องนี่ก็อีกเที่ยหนึ่งอยู่เทิงนี่ดอกของเขาพี่น้องดอกของเขาก็จะเป็นหวีติดๆกันหวีแบบนี้ล่ะพี่น้องงามดีป๋าว่างามบ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งพี่น้องต้นเขาต้นเขาสูงพี่น้องต้นเขาสูง สูง สูงหลายต้นลูกมันก็หลายอยู่พี่น้องเป็นตาเอาไปปลูกอยู่เป็นพืชมงคลพืชประจำหมู่ประจำบ้านประจำเรือนพี่น้องเขาปลูกไว้ได้พันธุ์มาแต่พุ่นพี่น้องมาแต่คลองหาด มาแต่คลองหาดจันทบุรีวัดจันทร์พันธุ์มันก็ได้มาแต่พุ่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งพี่น้อง ต้นเดียวกันนี่แหละพี่น้องมัน ง้างอ้อมเอา ต้นสูง ต้องใส่บันไดพี่น้อง ใส่บันไดขึ้น ของเขาสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง เที่ยนี้ บ่เคยเห็นเคยเห็นบ่พี่น้องแบบนี้ เป็นกล้วยเทพพนมชื่อมัน ป๋าก็บ่เคยเห็นแต่ก็ สัมผัสเบิ่งแล้วก็มันเป็นติดๆกันจั่งใดบุพี่น้อง หวีมันติดๆกัน ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่มาเบิ่ง กล้วย พืชมงคลเขาเอิ้นไป เฮ็ดกล้วยพืชมงคล ชื่อมันชื่อเทพพนมพี่น้องชื่อเทพพนม ก็เป็นตาเบิ่งตา เห็นอยู่ดอกพี่น้องบ่เคยเห็นไว้มันก็ต้องเห็น งามเด้ป๋าว่างาม ป๋าว่างามหลาย งามอยู่พี่น้อง ชื่อกล้วยมงคล ชื่อเทพพนมพี่น้องชื่อชื่อกล้วยชื่อเทพพนม หน่อน้อยก็หลายอยู่พี่น้อง เอาไปปลูกไว้ประจำบ้านนี่เด้อพี่น้อง หน่วยงามหลายบ่เคยเห็นพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุยเฮามาเบิ่งกล้วย กล้วยงามพี่น้องกล้วยพืชมงคล ชื่อเจ้าเทพพนม เจ้าเทพพนม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ มาเบิ่งกล้วยพืชมงคลนำกันแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอขอบคุณหลายพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุย ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า ประมาณ สามสี่ โมงพี่น้อง แดดออกหลายแล้ว แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆช่องป๋าจันทร์พาลุย ไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่ กล้วยเทพมงคลพี่น้อง ขอยุติส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ